สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องอากาศดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แดดตาเช้าเลยพี่น้องแดดออกตาเช้า ควายหลายพี่น้องคือคักคือคักอีหลีพี่น้องมีแต่ควายงามพี่น้องเนาะการต่อรองการซื้อขายคือคักอีหลีพี่น้องมื้อนี้ตลาดนัดบ้านเชียงหวางอ่ะก่อนชมความงามเป็นไล่ตัวกับฝากในเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่ผู้ใดอยู่ไสก็คอมเมนต์กันมาพี่น้องให้กำลังใจกันมาแน่อ่ะขอบคุณที่ผ่านมาครับพี่น้องมาเปิดชิปกับควายสายเนื้อห้อยเวทตะการพืชผลอุบลราชธานีสายเนื้อต้นโตดีบ่สูงปานใดแต่ว่ายาวอาลาดพี่น้องโตบะคอข้อไปเข็งของห้อยเวท สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่ะ สองหมื่นบอกเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นเปิดไว้ซื่อๆเพิ่นว่าพี่น้องต่อรองได้ราคาสองหมื่นพี่น้อง ใส่สายเหนือเลยของห้อยเวทมื้อนี้เพิ่นได้มา หน้าตาดีต้นโตดีราคาดีอยู่เด้สองหมื่นเนาะโอเคอยู่เบิ่งอ่องข้อชัดเจน อ่ะมันบ่สูงแต่ว่าโตยาวล่ะพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรห้อยเวทบาดนี้ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด แปดแปดสี่ ห้อยเวทตะการพืชผลอุบลราชธานีคนเดิมเสียเวท สะพือเนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆมานะครับผม พ่อสื่อพ่ออันนี้เพิ่นเนี่ยพี่น้องพ่อสื่อของเพิ่นสองหมื่นเนาะ ถือถือพ่อต่อของเพิ่นอ่ะมันหมาน้อยเวทมันหมาครับผม เต็มเนาะเต็มสนาม อ่ะเบิ่งงามครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เพิ่นผูกไว้งามงามบ่ฮู้ของผู้ใดพี่น้องเพิ่นผูกไว้ต้นโตดีดี เผือกน้อยงามของผู้ใดบ่ฮู้นี่ตัวนี้พี่น้อง เฮ้อ <laughs> พี่น้อง ควายผู้ใดเนาะสมางามตัว ของผู้ใดครับนี่
หามื้อหนาครับ
โอ้แม่ลูกลูกเผือกนี่บ่ปาดหาสิบหาเพิ่นเปิดไว้
แม่กระท้องแล้วครับ
แม่ก็งามลูกก็งามแม่ก็ท้องแล้วห้าสิบห้าเพิ่นมาจากไสเหรอ
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
ร้อยเอ็ดเฮามาเบิ่งคักๆพี่น้อง แม่ดำสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกต้นโตยาวๆพี่น้องท้องแล้วได้แม่เพิ่นพี่น้อง นี่แม่เพิ่นเบิ่งคักๆพี่น้อง ลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวเผือกงามงามนี่ลูกสาวเผือกดิพี่น้องสายเผือกนี่เขาแก้วเล็บแก้วเล็บดีดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ ลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งเอานี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สายเผือกเป็นลูกสาวของแม่นี่ แม่นี่ก็ท้องแล้วเพิ่นว่าห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้นี่หน้าตาเพิ่นพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สูงร้อยยี่สิบห้าบวกเล็บบ่เห็นปานใดมันยึกลงขี้ตมอ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกสาวสาวเผือก แม่ดำนั่นแม่ดำพี่น้อง สาวเผือกพี่น้อง ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยพี่น้อง สูงเพิ่นกำลังวัดความสูงผมเดาประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดได้บ่ ได้บ่ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้องโอ้ยประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดโอ้ยเบิ่งไทยลูกสาวเพิ่นพี่น้องห้าสิบห้าเอ้ยราคาพอต่อรองพี่น้องต้นโตดีดีแม่เพิ่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอดอ่ะ เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเด้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง เครื่องเพิ่นหางเพิ่นดีเบิดพี่น้องพูดอ่ะ ถ่ายเบิ่งคักๆเพราะมันงามพี่น้องแม่ดำลูกเผือกห้าสิบห้าราคากับพ่อต่อรองนี่พี่น้องเพิ่นกำลังวัดความสูงอยู่ ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกแน่นอนประมาณอ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้ ศูนย์หกสอง หนึ่งห้าเจ็ด ห้าแปดห้าศูนย์แม่ลูกลูกเผือกงามแม่กะงามท้องแล้วเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจกับฝ่าวโทรมาพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่นมันงามพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งามไปทางพี่พี่น้อง ควายใหญ่ควายงามอยู่ทางพี่หลายเด้อพี่น้องอ่ะ ย่างมาอีกทางหนึ่ง แม่ลูกตัวนี้ก็งามงาม เขาห้อยแสนบ่แม่ลูกนี่ อ่ะมาเบิ่งควายงามทางพี่พี่น้อง เอ้ยตัวน้องพี่น้องท่องแม่ลูกแม่บักใหญ่ลูก สุดสิแม่นลูกเพิ่นพี่น้อง เพิ่นสะดวกให้เพิ่นบ่น้อ สวัสดีครับขออนุญาต มาเบิ่งควายเขาใหญ่เขายาวพี่น้องเขางามเปิดพี่น้องเบิ่งวงเขาพี่น้องป้าโท อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเล็บเพิ่นอ่องข้อ ชัดเจนบักใหญ่สูงเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ก่อน ร้อยสี่สิบบวก สี่สิบขึ้นแล้วพี่น้องร้อยสี่สิบบวกต้นโตอุ้ยพี่น้อง ต้นโตดีขนาดด้วยเบิ้งเต็มโตพี่น้องป้าดควายใหญ่พี่น้อง ควายใหญ่ควายงามพูดอ่ะ ร้อยสี่สิบบวกความสูงเพิ่นใหญ่เด้อพี่น้องเบิ้งลูกสาวเพิ่นลูกชายลูกชายบ่ลูก ด้วยลูกแม่เด้อพี่น้องนี่โอ้ยสีสันพี่น้อง ต้นโตลูกสาวเพิ่นเด้อพี่น้องลูกสาวเด้อนี่ ได้ประมาณเดือนนี่แหละพี่น้องลูกสาวเพิ่น ได้ประมาณเดือนหนึ่ง ลูกสาวพ่อใดลูก
ม่านกับประกันม่านไปก่อน เนี่ย
พ่อบ้านๆเนาะแต่ว่างามเนาะเบิ่งลูกสาวเพิ่นประมาณเดือนนี่เนาะ โอ้ยเบิ่งแม่เพิ่นบักใหญ่พี่น้องลูกสาวขาวจนพูนพี่น้องลูกสาวเพิ่น มันยังน้อยๆอยู่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องว่าแต่ได้เดือนนั่นลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นใหญ่โอ้ย <laughs> ตื่นเบิดเปิดเท่าไหร่ลูกบาทนี่ แปดสิบห้าเด้พี่น้องแม่บักใหญ่นี่แปดสิบห้าเด้พี่น้องสูงร้อยสี่สิบเด้พี่น้อง
งามกระสือนี่ติ
ความสูงเพิ่นแปดสิบห้าเด้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องบื้ย ตัวยาวอาลาดพี่น้องเบิ่งติล่ะเบิ่งเอาพี่น้องพูดอ่ะ บุ้ยเบิ่งเต็มตัวพี่น้องป้าโธ่ควายใหญ่ลูกสาวงาม แปดสิบห้า แปดสิบห้าเด้อเนาะลูกเพิ่นเปิดไว้มาจากไสลูก ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีพี่น้อง ดอนเพิงอยู่บ่ลูก แถวดอนเพิงบ่โอ้บันดอนเพิงเอ้าฝากเบอร์โทรให้ลูกบ้านนี่ ศูนย์แปดสาม
เก้าสาม
โอ้ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
แปดสี่สองสี่
แปดสี่สองสี่เพิ่นมาจากบ้านดอนเพิงเบิ้งลูกสาวเพิ่นอีกเพิ่นหนึ่งพี่น้องลูกสาวงามงามอันนี้พ่อเป็นบ้านนี่พี่น้องแม่บักใหญ่คันเอาไปใส่พอดังๆนี่จักสิวางไดสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดแปดสิบห้าราคาพ่อต่อรองพี่น้องในราคาแม่พันธุ์บักใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดา อ่ะมันหมาได้อลูกขอบคุณหลายๆครับผม อุ้ย สวัสดีครับ ห้อยเอกได้จังได้มามื้อนี้แม่สาวแม่สาวน้อยตนโตดีดีพี่น้องถอยมาเบิ่งไกลๆของเพิ่นงามได้พี่น้องแม่สาวน้อยได้นี่หน้าตาดีตนโตดีดีพี่น้อง เบิ่ง หางเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งหางเพิ่นหางงาม เล็บงามพี่น้องพูดอ่ะ พูดอ่ะอ่ะงามดีพี่น้องตนโตดี สูงร้อยยี่สิบได้ความสูง งามหน้าตาดีพี่น้อง พูดอ่ะ เบิ่งหน้าตาตนโตพี่น้องพูดอ่ะ เปิดเท่าไหร่ลูก สามหมื่นห้อยเอกมันเปิดไว้สามหมื่นเด้พี่น้อง ห้อยเอกบ้านดอนเพิงสีเมืองใหม่ตาแต้มแจ่มจำงามงามสาวหน่อยพี่น้องสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อยู่เนาะ ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าโอเคเลยอ้าวฝากเบอร์โทรให้ ศูนย์แปดเก้า เจ็ดหนึ่งแปด ห้าศูนย์บ่ ห้าศูนย์หกห้าห้อยเอกบ้านดอนเพิงสีเมืองใหม่บุรีราชธานีได้แม่สาวหน่อยมาฝากพี่ตอนน้องราคาสามหมื่นต่อรองได้เพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันหมานครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ <laughs> ห้อยแสนคือเว้าดัง <laughs> แม่สาวหน่อยงามเนาะโอ้ยของห้อยแสนมื้อนี้แม่สาวหน่อยพูดโพดหลายพี่น้องเบิ่งงามตนโตดีดีขาวจูนพูนหางงามเครื่องงามตนโตดีพี่น้อง ห้อยแสนเปิดตัวใดแม่สาวหน่อย งามเด้พี่น้องเบิ่ง สีสันตนโตงามครับ <laughs> โอ้ของเพิ่นบ่ห้อยแสนของเพิ่นบ่นี่ เบอร์เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นสองพันห้า
สี่หมื่นสองพันห้าแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องตนโตหางงามเบิดทุกหม่องพี่น้อง สี่หมื่นห้าพันเล็บดีแข้งขาดีตนโตดีสีสันดีพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่น ท้ายงามพี่น้องเบิ่งท้ายท้ายใส่แสงแห้งงามพี่น้อง หน้าตามาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องว้ายแม่สาวหน่อยงามพี่น้อง อุ้ยเบิ่งหน้าหมอท้องชัดเจนสีสันดีแม่สาวน้อยสวยล่ะพี่น้องตัวนี้ถือว่าสวยตนโตดีเบิดสี่สิบห้าโอ้ยพี่น้อง มาจากบัดดอนเพิงเนาะน้ำห้อยแสนผุนละเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้ เอาเอาเบอร์โทรให้แสนบ่ <laughs> เพื่อนเองหวงเบอร์โทร <laughs> ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ด โอ้หนึ่งเจ็ด สามสาม สี่หกสี่ ห้องห้อยแสนกับบักใหญ่แม่ลูกลูกงาม แม่ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องของห้อยแสนเบอร์โทรมึงหันเด้อพี่น้อง อันนี้ลูกผู้ป้าลูกเพิ่นคืองามติพี่น้องลูกผู้ พ่อใด พอได้โอ้เพิ่นมีเอกสาร โอ้เพิ่นมีเอกสารพี่น้อง บิ๊กอุทัยป้าดบิ๊กอุทัยพี่น้องเจ้าบิ๊กอุทัยลูกมาเบิ่งลูกชายบิ๊กอุทัยพี่น้อง เบิ่งลูกชายบิ๊กอุทัยอีกเทื่อนึงพี่น้องเป้ยควายงามสายบิ๊กอุทัยพี่น้องตนโตดีดีนี่ลูกชายเด้พี่น้อง สายบิ๊กอุทัยตนโตดีดีพี่น้องอุ้ยพี่น้องพูดอ่ะ พูดอ่ะแม่เพิ่นพี่น้องแม่ใหญ่แม่งาม เปิดเท่าไหร่คมนี่ หกสิบแปดป้าดเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่สูงเท่าไหร่ห้อยแสน ร้อยสามสิบห้าบวกป้าดตนโตตาเพิ่น ร้อยสามสิบแปดบวกเด้พี่น้องแม่นี่เบิ่งเอาพี่น้อง สุดยอดสุดยอดร้อยสามสิบแปดบวก ทองอ่างลาง แม่บักใหญ่ลูกไส้งามพี่น้องลูกไส้บิ๊กอุทัยเพิ่นมีใบเอกสารครบ สุดยอดเลยราคากับต่อรองได้พี่น้องพ่อต่อรอง เอาเบอร์โทรห้อยแสนผู้ใดสนใจกับฟ้าวโทรมาเพิ่นว่าจะฟ้าวให้ได้เมื่อเนาะห้อยแสนเนาะเอ้ามันหมานเด้อครับขอบคุณหลายๆอ่ะ เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งห้อยวัดบาดนี้ปื้ย สวัสดีครับ มาเบิ่งห้อยวัดบาดนี้ ได้วัดได้มาแต่ละตัวพี่น้องบ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงก้อยห้อยวัดพี่น้องมาตรฐานสุดยอดแม่สาวหน่อยงามๆสองแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องพูดอ่ะ สองแม่สาวหน่อยงามๆ งามอีหลีพี่น้อง อ่ะทายเพิ่นต่อรองกันจนโอ้ต้นโตดีดีพี่น้องลูกไม่เรามีก่อได้ต้นโตดีหางดีเครื่องดี งามคักแม่สาวหน่อยตัวนี้ของหอยวัดพี่น้องบุ้ย หอยวัดตัวนี้เปิดเท่าไหร่ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่ สี่สิบสองควายงามเลยพี่น้องต่อรองได้ เอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอเขาค่ายบ่อายผู้ใดมันงามพี่น้อง สี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อีกตัวหนึงละบาดนี้ห้อยสวัสดีครับท่านโอ้ยเห็น โอ้
ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ
สี่สิบสองทอกันโอ้ สี่สิบสองทอกันห้องก็เริ่มเห็นหันม้วนชน โอ้ครับผมสี่สิบสองทอกันของหอยวัดพี่น้องต้นโตดีดีงามคือกันพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเพิ่นได้มาสองแม่สาว งามทั้งสองเลือกเอาราคาทอกันเพิ่นว่าอุ้ยสุดยอดสุดยอดอ่ะฝากเบอร์โทรให้วัดในวันนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดหกเก้าหนึ่ง
เจ็ดหกเก้าหนึ่งพี่น้องสองแม่สาวสี่สิบสองทั้งสองตัวเลือกเอาผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองหรือจะเอาเป็นครูแห้งถึงเนาะหอยวัดเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อหอยวัดขอบคุณคุณครู มวลชน <laughs> โอเคครับผมเริ่มเห็นเพิ่น อ่ะเอาครับเพิ่น อ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชม ความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง กะหลายเด้อพี่น้องคือคักคือเก่าพี่น้องมื้อนี้อ่ะสิย่างต่อจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำแดดออกแดดก็ออกแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันปานใดพี่น้องอ่ะเบิ่งทางพี่พี่น้อง ว้ายมาแล้วตัวนี้ ว้ายห้อยฟุกมาแล้วบ่
แปดอาจารย์
โอ้หมื่นแปดห้วย ขายขาดทุนคือขายหอยเวท <laughs> หอยเวทจมโอ้โอ้โอ้อ่ะ ห้อยผูกจมแล้ว
จมจม
มาแล้วบ่
บ่ครับ
โอ้บ่บ่หมานนั่น
ที่เพิ่นให้สองหมื่นนี่กล้วย
สายเหนือบ่
แม่นครับ
โอ้สายเหนือให้สองหมื่นของห้อยกอบ <laughs> ห้อยผูกต่อห้อยกอบเนี่ย <laughs> ไปเอาเงินอยู่บ้านเฮ้
อ่า
<laughs> อ่ามันหมานเด้อห้อยกอบเด้อ เบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องอ่ะสิพายางไปทางพี่พี่น้อง อ่ามีคนคอมเมนต์มาว่ายางไปทางต้นม่วงแนวห่มม่วงแนวแบบบ่ได้ย่างไปอีหลีเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวสิย่างไปทางห่มม่วง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่แตะก่อนคันซั่นไปทางพี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มันมาเด้อ
ครับครับ
มาเบิ่งพ่อใหญ่แตะพ่อใหญ่แตะได้มาจังได๋เนาะมื้อนี้ ถอนหลักไว้ใส่พ่อใหญ่แตะ
ครับ
สิถอนหลักไว้ใส่
เดี๋ยวผมต่อควายแล้วผมอยู่
โอ้มันกำลังต่อเอาท่าน
แยก
เหลือเท่านี้บ่
ต้องอีกไหมมันลงมันขึ้นอีกอ่ะครับครับถามแม่ลูกแม่สาว
แม่ลูกแม่สาวโอ้ยเหลือเท่านี้โอ้
ครับตัวนี้แม่ม่านคนตัวอยู่
โอ้แม่ม่านมันกำลังต่อแม่ลูกขึ้นมาโพดเท่นี่
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่อีกตั้งหากเพิ่นว่า
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พัน
สามพันไปจะไงสองหมื่นสาม
โอ้สองหมื่นสามเพิ่นว่าลดลงเลยบ่ทันต่อ บ่ทันต่อลดแล้วนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
แม่ลูกสาว
นี่แม่เพิ่น
สองหมื่นสามพันหาบอกคนว่าเอาแม่แม่ลูกลูกแม่เขาจะเรียกกันจังสี่ยกโป้
สองหมื่นสามพันห้า สองหมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นน่ะ โอ้ยพี่น้อง
โอ้
ร้อยยี่สิบเจ็ดได้ความสูงเพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นแต่ว่ายังโค้งอยู่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้ก็สองหมื่นสามตัวนี้สองชีวิตตัวนี้
ยังน้อยอยู่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง แม่ลูกเด้อพี่น้องลูกแม่อีกต่างหากเด้อพี่น้อง
ลูกแม่
นี่เดี๋ยวจงเบิ่งลูกเพิ่นมันหิวเนาะ
มันหิว ราคาเดียวกันพ่อ
ว่าโอ้ละ
สองหมื่นสามเหมือนกันตัวเดียว้
โอ ตัวเดียวสองหมื่นสามแต่เป็นแม่สาว
เขาหาพันหก
ต้นโตดี
เอาแม่ลูก
ร้อยยี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นเบิ่งท้องเพิ่น
แม่ ห่วย
อ่องข้อชัดเจนพี่น้องท้องดีต้นโตยาวแม่สาวน้อยยี่สิบสามห้าร้อยท่อกันเพิ่นว่าท้องหอยแตะ งามอยู่ได้อพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นนี่ แม่สาว ท้ายดีต้นโตดีนี่ หางดีพี่น้องดีบัดนี่ของหอยแต่เพิ่นได้มายี่สิบสามได้แม่สาวน้อยตัวนี้พี่น้อง นี่ลูกสาวของแม่นั่นยี่สิบสามห้าร้อยท่อกันพี่น้องราคาท่อกันเลือกเอาแต่ตัวนี้ได้สองตัวตัวนี้ได้ตัวเดียว
นั่นแหละ ลูกแม่
เลือกเอาเพิ่นว่า
แม่มันหิว
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง
เบิ่งโบเอา พอจะแต่ขายบ่แพง
เอาไปใส่เอาไปใส่หญ้าอ้วนข้าวเดียวเพิ่นว่า
ซื้อเบิดแล้ว ราคาเดียวกันนั่นแหละ
เออราคาเดียวกัน
สามพันแยกเอาข่อยว่าบ่หัน้
โอ บ่
ให้ต้น
เออ ต่อเอา
ตัวนี้น้ำโพมาใหม่
ตัวนั้นเท่าไหร่นั่น
ตัวนั้นพอตัวมันพอตัวสามพันจะเอาสองหมื่นแม่มา
โอ้เสี่ยวสองหมื่นเพิ่นว่า
ตัวนี้เอาลูกแล้ว
โอ
ตัวนี้มันสิ้ไรกันแล้วบ่หันเอาแม่ เอาแม่เอาแม่
เพิ่นกำลังสนอยู่เดี๋ยวเพิ่นมาใหม่อ้าวฝากเบอร์โทรให้แตะ
เออว่าเป็นยัง พอจะแต่ค่อยถึงเนาะ
ครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
แปดสี่หนึ่งสาม
แปดสี่หนึ่งสามพญาแต่ควายถือควายงาม
พอจะแต่ค่อยค่อยงามค่อยน้อยพอจะแต่ค่อยน้อย
ควายน้อยบ้านสะพือตะการพืชผลบุราชธานียี่สิบสามห้าร้อยตัวนี้พี่น้อง
เอา
สนใจกระโทรมาต่อรองกับเพื่อนใดอันนั้นก็ยี่สิบสามสองตัว
ซื้อมันมีหาร่อยดอก
โอ้ยี่สิบสามซื่อๆแน่ไปขึ้นในเพิ่น
เออ เออ
ยี่สิบสามซื่อๆเพิ่นว่า
อีต่อได้คือเก่าหันละ
ขั้นให้ก็ดีเพิ่นว่า อันนี้ก็ยี่สิบสามซื่อๆคือกัน
สามสิบสองหมื่นสองชีวิต
สองตัว สองชีวิตตัวนี้จึง
ตัวนี้กันราคาเดียวกัน
เว้ยราคาเดียวกันปาดทอง ราคาเดียวกันทองบางไงพี่น้องนี่
แต่มิแต่บัวหลวงผู้ขายผู้ซื้อ
โอ้ยยี่สิบสามสองหมื่นสามพันราคาเดียวกัน
มาตัวได้ตัวตัวนั้น แม่ม่านทอง
ทองบักใหญ่พี่น้องปาดโท
มันได้ขายหลายตัวได้หาแล้วเลย
สุดยอดเลยชุดนี่ของพ่อใหญ่แต่ราคาเดียวกันเบิดยี่สิบสาม
สิเบิดแล้ว
มันสีเบิดล่ะเพิ่นว่า
แม่น
ฟ้าวโทรมาเพิ่นว่า
แล้วสิเบิด
อ้าวขอบคุณหลายๆใหญ่แต่
ครับเบอร์บอกนั่นละ
มันมานครับผมครับผมครับ
แต่ผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับผม
บ่แยกบ่แยกขายบนชุด
เบิ่งย่างไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง มาอีกทางหนึ่งมาเบิ่งควายเขาเลยพี่น้องควายเขาอย่างเขาเอิ้นบุ้ย อ่ะ
เอาบักเค้กแต่ลูก
เบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องเบิ่งซ้ายเหนือจะอยู่ทางพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นผูกไว้เบิ่งมาเบิ่งเขาควายตัวนี้พี่น้องเพิ่นจะอนุญาตบ่ ปาดควายทองผู้ใดเนาะปาดโทปาดโท ทองอ้างล่างทองบักใหญ่พี่น้องเบิ่งทางพี่ อุ้ย สมาโพดแต่ทองพี่น้องบื้ยเบิ่งควายทองของผู้ใดของผู้ใดเฮ้อ
ของเพิ่น
ของเพิ่นนี่เนาะอุ้ย ม่านบักใหญ่พี่น้อง <laughs> ปาดโท ปาดรับประกันม่านเพิ่นว่า อุ้ย
เก้า นั่นน่ะแล้วจะเอาเงิน
ของควายผู้ใดเฮ้อตัวนี้ ของห้อยบ่ควายตัวนี้ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับเพิ่นเปิดเท่าใดเปิดเท่าใดนี่
ไปอันหนึง
เปิดสามหมื่นแปด
สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นว่าประกันม่านว่าซั่นพี่น้องบุ้ยบ่ประกันจังไดเนาะเบิ่งท้องเบิ่งหางเบิ่งเครื่อง อุ้ยพี่น้อง สูงร้อยสามสิบบวกแต่ว่าท้องมันหย่อนจังหน่อยล่ะพี่น้องแต่ว่าใหญ่ ต้นโตลึกลามลึกพี่น้องท้องบักใหญ่ไก่ออกเด้พี่น้องนี่สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
เอาเร็ว ไม่อยากน้ำหยังอยู่
อ้าวเบิ่งทางพี่พี่น้องนี่สามสิบแปดพี่น้องราคาควายสามสิบแปด ทองเองเลงทองไก่ออกเด้พี่น้องนี่ ไก่ออกแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเบ้ยเบิ่งวงเขาพี่น้องเบิ่งวงเขาแม่เพิ่น ปาดพี่ละพี่น้อง เบิ่งทองเพิ่นพี่น้องบาดนี้สามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้ อ่ะ สิถามเพิ่นเพิ่นมาจากไสเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากสุวรรณเลยครับ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเนาะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจครับ อ่ะ
สุวรรณภูมิ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ไปส่งหัวเราความ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสาม
สี่สองสาม
ศูนย์แปดหกเก้า
ศูนย์แปดหกเก้าแม่บักใหญ่พี่น้องสามสิบแปดเพิ่นเปิดไว้บุ้ยสุดยอดสุดยอดก็เพิ่น ใหญ่ท้องใหญ่ไก่ออกพี่น้อง สุดยอดสุดยอดอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเด้อฝากบ้านสมบัติชาแนลแม่นครับผม ได้แล้วบ่ครับ มานแล้วบ่
มาแม่ลูก
โอ้ ใช่ครับ
ไปตายแม่ลูก
ใส่ใส่ทางไหนครับไป ไปเดี๋ยวย่างไป
อย่าอย่าออกอย่าออกช่องเด้อถ้าเสียงออก
โอ้ <laughs> อ่ะ ไปขออนุญาตเพิ่นแม่ลูกเพิ่นว่าไปเบิ่งควายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหลายเด้อพี่น้องบรรยากาศทางผีกะหลายพุ่นคือคักอยู่เด้อพี่น้อง อุ้ยควายงามหลายเด้อพี่น้องทางนี้บ่เคยมาทางพี่พี่น้อง ต้องมาทายทำให้เพิ่น อ่ะเพิ่นสงวนเพิ่นสงวนลูกเพิ่น <laughs> โอ้ครับผม แม่ลูกลูกแม่บ่
แม่นครับ
ลูกแม่พี่น้องป้าลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวตนโตดีดีบ้านสมหวังชาแนลสิทายทำให้เด้อขออนุญาตเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องป้าด เขาควายพี่น้องมาเบิ่งเขาควายบักใหญ่พี่น้องป้าดเบิ่งวงเขาพี่น้องแม่เพิ่น
ลูกแม่ลูกยกมงคล
โอ้ลูกหยกมงคลเพิ่นมีเอกสารครบพี่น้องนี่พ่อเพิ่นพี่น้องหยกมงคล
ท้องว่างท้องว่าง
แต่ว่าแม่ท้องว่างอยู่เนาะแต่นี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวหยกมงคลเบิ่งสีหยกมงคลพี่น้องนี่เขาเอิ้น ของแท้บ่ต้องมีใบกระไดเพิ่นว่าเพราะว่าสีสันเนาะสีหยกมงคลแนวนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งอีหละเชื่องเชื่องตัวนี้ย่างใส่คน <laughs> แข้งขาตนโตดีว่าลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวหยกมงคลนี่พี่น้องแน่อีหละ <laughs> โอ้ยมันหวงแม่มันมาเบิ่งแม่เพิ่นบานพี่น้องนี่แม่เพิ่น ตนโตยาวอาลาดพี่น้องเบิ่งวงเขาอุ้ยเขาพี่น้อง เขาใหญ่เขายาวตนโตดีดีตนโตยาวพี่น้องเบิ่งเอาสูงเท่าใดคือแม่นี่ ร้อยสามสิบเจ็ดหรือเอ็ดกว่า สามสิบเอ็ดบวกดิพี่น้องอุ้ย ว่ามันสูงกว่านั้นเนาะแต่ว่าเบิ่งพี่น้องมันโตยาวพี่น้องเบิ่งโตยาวเบิ่งเขาอีกเทื่อนึงป้าโทพี่น้องฝ้ายวงเขาใหญ่พี่น้องกว้างลูกสาวหยกมงคล ลูกสาวงามพี่น้อง ตนโตดีดีว่าตัวอย่างลูกสาวเพิ่นงามสมซื่อพอดัง แม่เพิ่นยังท้องว่างอยู่เอาไปใส่พอพอเก่าแห่งดีพองามกำลังเป็นสัตว์อยู่เพิ่นว่าเปิดเท่าใดครับบัดนี้ ห้าสิบห้าพี่น้อง ห้าหมื่นห้าพัน เด้พี่น้อง เบิ่งอีกทีนึงนมยังงามๆอยู่พี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่นห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกสาวหยกมงคลผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเอาฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
สองเก้าห้าแปด
สองเก้าห้าแปดเพิ่นมาจาก พยัคฆภูมิพิสัยร้อยเอ็ดพี่น้อง เฮ้ย สารคามพี่น้อง <laughs> มันอยู่ติดกันเนาะสารคามกับเลดหลงหลงสารคามเด้อพี่น้องมหาสารคาม ลูกสาวหยกมงคลคือเชื่องเถอะเนาะ สินำไปวันนี้ <laughs> มีเอกสารครบเพิ่นโชว์แล้วพี่น้อง ลูกสาว หยกมงคลงามของเพิ่นพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำนะครับ งามงามพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม อุ้ยพี่น้องทางผีควายงามหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องเลาะมาอีกทางหนึ่งพี่น้อง ทางที่บ่ใครมาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาเบิ่ง อ่ะ คงสีพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้พี่น้องคลิปนี้ขอฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเฮาแม่พี่น้องเนาะ ก็คงสี ลาพี่น้องเพียงแค่นี้คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีบัญชีน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี